สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าไก่ไก่ มาเด้อมาเด้อคือเก่าเหมือนเดิมกินข้าวนำกันกับยายหนิงจ้า ตำบักกอใส่บักกอก มีสะเดาลวกสด อันนี้กุ้ง พี่น้องจ้า เข้ามา
กุ้งก็ได้น้อยมื้อนี้เราบ่ได้ขายซ้ำ
ลูกค้าผิดหวังไปตามๆกัน
แม่น
คือเอาได้ไหม
มันได้แล้วขึ้น ขมบ่
อันจุก ลวกนอกน้ำเย็นไว้
ได้หยุมหนึ่งนี่แหละ กล้อง มั่วจังวะ
วิบวับ
เดี๋ยวไว้ฮอตตัวกุ้งนี่มั่วอะไร
ตาคนกับมัว นี่จ้ะ มันค่ะ มันผักสะเลา
เอากินนี่
ผักชีมิ้น ขมแซ่บพี่น้อง
มันเป็นยังไงขึ้นหยอกจ้ะ อันนี้ <laughs> กินบับลงหน่อยก็ได้
ของเขา ผักเสริมกับงามผักงามนะ
อืม
ผักเสริม มิ้น แซ่บจ้ะ
อืม
แซ่บ หลังห้องบูมแล้วอะไร ผักหวานมะขวดใคร บดชะพู หมดน้ำไว้ ผู้ปลูกไม่ได้กิน กินไม่ได้ปลูก ว่าเป็นไง ขอครับวิบแวบวิบแวบ
อืม
ฝ่าวเด้อจะฝ่าวเด้อ โควิดแล้วกันนะคะจะมีเงินเสือก
อืม
หาเงินก่อนเด้อ
เริ่มจะห่างแล้ว
ตามกาลเวลาล่ะพี่น้อง
เดี๋ยวกล้องแล้วก็ยัน
เราบ่เห็น
เดี๋ยวบ่เห็นเที่ยมันดับ มันเคยมีเด้ กินอิ่มแล้ว กล้องจะเศร้าถึงบุ โอ้ตัวเป็นไง
อีปู เอาภาพบน ต้มมาเรียบร้อย จับมันบอกกอก เป็นบะตำส้มพี่น้อง อยู่ในเหอะ ก่อรักคือเขา ทางไหนมองเข้าไป
เดี๋ยวสีขาวเดี๋ยวสี เหลืองในกล้องเลย
แล้วแป๊บแบบ
เดี๋ยวไล่ต่างนะ นะขาวอืม <laughs> อืม
เอาพี่น้องจ้ะ และปรับปรุงได้และแก้ได้ก็แก้ แก้บ่ได้ก็สิซ้ำนี่ตัว มันโทรศัพท์ แก้ได้ก็คือซื้อมา จักน้ำนะ มาหากินเสิร์ฟเมื่อไป เนี่ย แบบคือเก่า
นั่นเด็เห็นบ่ นั่นน่ะขาว ขาวซ้ำ
มันจนอิ่มหรอปะ
นั่นแหละ
ของข้างๆ เสียงเคาะแปลง เพื่อสุขภาพพลามัย ที่ดี พี่น้อง เย็นก็ต้องแปรงฟัน มันใส่เข้าไป ผักนางเลือด แกกินกับหยังฮะ แกบอกไปกินน้ำมูกอ่ะ
ตักเขามาแล้ว
หลายบอกคือพากันในห้อง
หลายเรื่อง
บ่เป็นตาห่อก็บ่ห่อ ไว้หมูกิน ช่วงนี้เขา เลี้ยงอย่างไร พอเดียนเนาะคือแบบ กินซุมื้อ เครื่องถุงปุ๋ย สำหรับข้าวเหนียว ข้าวกับหุงเรื่อยๆ อีสานบ้านเฮาหนาวคักหนาวเนี่ย เจ้าตนผู้เฒ่า ดูแลรักษาสุขภาพ มันนั่งบ่สุดทาง
อืม
ยายหนิงต้องนั่งเพี้ยเจ้านั่งเพี้ย เมื่อมากัน
ต้องไปเคี่ยงกัน
ไอ้สิบ่เคียงกัน
เคี่ยงให้เก่า
เจ้ากินซ้ายเจ้าไม่กินขวามันก็ขวางกันกับหนิงตัวเนาะ มันนี่คันเขาเปลี่ยนกันนั่งซ้ายต่อซ้ายมันก็สิบ่เคียงกันมานะ เดี๋ยวมื้ออื่นนั่งเปลี่ยนตำแหน่ง ข้าวเหนียว หนึ่งแป๊บเดียว สุก เป็นไงเนาะ แดดคัก ลมคือมาลมคักลมแนวครับ
อะไร รอบเหนือเมื่อเช้านี่ กุ้งบ่ถือ
พี่น้อง
รอบแห้ง
ลมไวๆอีหลีนะ วือวือ ว่ามันเสียงอันอีหยัง ตากผ้าไว้ก็ แห้งไว้ อยู่เบิ่นๆเอาไปเบิ่นมาเจ้าเลยมั้ย
อืม เอาละ อิ่มแล้ว ผักกระเดากินยังกระแซ่บ มาจะลวก
นี่หนึ่งกินดิบแล้วมั้ง
มีข้าวละซอง
อืม
ยัง
โทรศัพท์
กลมไก่จ้ะ
โทรศัพท์วิบวับ วิบแบบ วิบวับนะ มันก็บ่ถึกแล้วผู้เฒ่านี่ก็ได้
มันเข้าไป
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม เล่น
สุผู้สุคน ผักกะเดากะเริ่มจะบ่ได้ซื้อแล้ว แต่สูงเนี่ย แต่ว่าต้นต่ำกะรอโดน เป็นลาลาหมู่หยังเนี่ย ก็เลยเป็นต้นบักกอกบ่
บ่มีหมากเนาะ
2 ปีแล้ว มันคิดฮอดตาบ่
อืม
สมัยตากับยายอยู่นี่หว่า หน่วยบักใหญ่บักใหญ่ เป็นช่องฟิต ฝากพี่ฝากน้อง ปีนี้บ่คือ มันจะมัดละปลาอย่างนะกบ กินอีกสองคาบก็สิหมดละ พี่น้อง แซ่บนะ ง่ายๆ แซ่บคือเก่า เหมือนเดิม อเจาะศิลป์สองคนเรานะคะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่ติดตามรับชม ลาพี่ลาน้อง พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า ดีค่ะ
สวัสดีครับ